không ปรีชาช่างปาเก้รับงานขัดพื้นไม้ปาเก้บริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่นที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง9 5เเซนให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิดทุกขนาดงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตรฐานผลงานคุณภาพติดต่องานโทร081 440 3952โทร090 4 0 9 4 7 8 8ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานทาเคลือบสีโพลิยูรีเทนทุกชนิดทุกที่ห่อรับงานได้ทุกจังหวัดั่วประเทศดำเนินงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตรฐานผลงานคุณภาพ ติดต่องานโทร0814403952โทร0904094788สำนักงานร้านช่างปรีชาปากเก้เลขที่109ทับ388หมู่1หมู่บ้านทัญพญฤกษถนนรังสิตนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี12110